เมอร์เซเดส-เบนซ์ ซีแอลเอส รถสปอร์ตซีดานที่เปิดตัวครั้งแรกในปี ค.ศ. 2004 ด้วยรูปทรงที่แปลกตาแตกต่างไปจากรถในคลาสอื่น ๆ ของ Mercedes-Benz ก่อนหน้า ภายนอกผสมผสานกันระหว่างความสะดวกสบายของรถแบบ 4 ประตู เข้ากับรูปทรงของรถแบบสปอร์ตคูเป้ที่มีเส้นแนวหลังคาโค้งลาดไปจรดกับฝาท้าย ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกได้ถึงความคล่องแคล่วปราดเปรียวค่ะ สำหรับ ซีแอลเอส ที่ขายอยู่ในปัจจุบันเป็นรถเจเนอเรชันที่ 3 ซึ่งใช้ในบ้านเรามีขายเพียงรุ่นเดียว คือ ซีแอลเอส 300d AMG Premium ถ้าเทียบกับ ซีแอลเอส Generation ที่ 2 จะเห็นได้ว่า Generation ที่ 3 ได้รับการออกแบบชุดกระจังหน้าและโคมไฟใหม่ ชุดไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam LED และกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ที่มีเส้นตัดแบ่งตรงกลางเส้นเดียว อันเป็นเอกลักษณ์ที่ใช้ในรถแบบคูเป้อีกหลายรุ่นของ Mercedes-Benz ชุดกันชนหน้าและหลัง และสเกิร์ตข้างดีไซน์สปอร์ตจาก AMG หลังคาติดตั้งซันรูฟเลื่อนเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตแบบ 5 ก้านคู่ ขนาด 19 นิ้ว ยางติดรถใช้แบบรันแฟลตที่คาลิปเปอร์เบรกติดสัญลักษณ์ Mercedes-Benz และไฟท้ายใช้แบบ LED พร้อมเทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติก การตกแต่งภายในออกแบบหรูหราติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ มีความประณีต เก็บรายละเอียดได้อย่างสวยงาม ส่วนออปชันที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นนำเข้า ซึ่งนำมาขายก่อนหน้า ประกอบด้วยหนังหุ้มเบาะแบบแนปป้าลายใหม่ ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และระบบชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายสำหรับความสะดวกสบาย ด้านหน้าเข้าออกได้ง่ายไม่มีปัญหา เบาะคู่หน้าขนาดใหญ่นั่งสบาย แต่การเข้าออกห้องโดยสารด้านหลังทำได้ลำบากกว่า เนื่องจากช่วงหลังคาที่เตี้ยกว่า E-Class อยู่เกือบ 3.3 เซนติเมตร และสำหรับใครที่มีความสูงกว่า 180 เซนติเมตร เรียกว่ายังต้องทำใจกับพื้นที่เหนือศีรษะนั้นเรียกว่ามีน้อยมากเลยทีเดียว และความกว้างขวางของเบาะนั้น แม้รองรับผู้โดยสารได้ 3 คน แต่ถ้าจะให้นั่งกันแบบสบายๆ 2 คนเหมาะสมที่สุด เพราะมีสันอุโมงค์ตรงกลางที่สูงขึ้นค่ะสำหรับทัศนวิสัยของคนขับรู้สึกว่าส่วนหน้าของรถที่ยาวและลาดต่ำมากทำให้การกะระยะเลี้ยวยาก โดยเฉพาะเวลาที่ต้องขึ้นลงลานจอดรถที่มีช่องทางแคบๆ แต่นั่นเรียกว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะว่ารถรุ่นนี้มีกล้องมองรอบคันมาให้ด้วย ในด้านสมรรถนะต้องออกปากชมเลยล่ะค่ะ ว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตรติดเทอร์โบคู่ มีพละกำลังเทียบเท่ากับฝูงม้า 245 ตัว และแรงบิดที่สูงถึง 500 นิวตันเมตร ช่วยทำให้การขับรถทั้งสนุกและรู้สึกเร้าใจ ไม่ว่าจะเป็นช่วงออกตัวหรือการเร่งแซง เรียกว่าทำได้อย่างว่องไว แม้จะไม่ได้เลือกใช้โหมดสปอร์ตค่ะ นอกจากนี้ยังมีพวงมาลัยกับระบบช่วงล่าง ที่ให้การตอบสนองการขับขี่ได้อย่างน่าประทับใจ รวมถึงติดตั้งระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยหลายแบบ ปัจจุบัน Mercedes-Benz ประเทศไทยได้นำ ซีแอลเอส 300d AMG Premium เข้ามาประกอบในบ้านเรา จึงทำให้ราคาขายของรถรุ่นนี้ลดลงจากเดิม 4.980 ล้านบาท มาอยู่ที่ 4.39 ล้านบาทค่ะ